ก็จะช่วย สวัสดีครับมาที่วงการนางงามอีกครั้งนะครับจับตาแอนจักรพงษ์ปิด iG แล้วหลังเจอแฉหอบเงินก้อนโตย้ายไปอยู่เม็กซิโกนะครับทางด้านโซเชียลแตกตื่นแอนจักรพงษ์ปิด iG แล้วหลังเจอแฉแรงนะครับลือสนั่นกำลังเตรียมหอบเงินก้อนโตย้ายถิ่นฐานไปเม็กซิโกจริงหรือไม่นะครับ กลายเป็นอีกคนที่สังคมนะครับกำลังจับตามองนะครับความเคลื่อนไหวกรณีแอนจักรพงษ์เจ้าของอาณาจักร เจ เค เอ็น ซึ่งเผชิญวิกฤตหนี้สินและดราม่ามาพัวพันกับ Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบลงไปนะครับ รวมทั้งนะครับกระแสข่าวลือนะครับ ว่าเตรียมจะย้ายไปอยู่ต่างแดนซึ่งเจ้าตัวยังคงนิ่งเงียบไม่ออกมาชี้แจงใดๆนะครับล่าสุด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook ท่านเปานะครับโพสต์ภาพของแอนจักรพงษ์นะครับ ขึ้นสโปสเตอร์ประกาศตามหาคนหายนะครับพร้อมระบุความว่าลาแล้วจ้าแอนจักรพงษ์ปิด iG พร้อมจับตาถึงเบาะแสว่าแอนเตรียมจะย้ายไปอยู่ประเทศเม็กซิโกพร้อมกับเงินก้อนโตจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชม จากการตรวจสอบพบว่า Instagram ของแอนจักรพงษ์นะครับ ปิดเป็นสำหรับส่วนตัวเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ดีเพจ Facebook นะครับ แอนจักรพงษ์ซึ่งมีผู้ติดตาม สิบสอง ล้านคนยังอยู่แต่โพสต์ล่าสุดที่เคลื่อนไหวคือเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ต้องติดตามต่อไปว่าแอนจักรพงษ์จะออกมาชี้แจงกระแสข่าวลือและกลับมาเปิด iG อีกครั้งเมื่อไหร่หรือไม่ ยังไงแล้วก็ มาติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับแอนจักรพงษ์เจ้าของอาณาจักร เจ เค เอ็น นะครับ เจ เค เอ็น นะครับที่มีข่าวลือว่าจะหอบเงินก้อนโตหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับเดี๋ยวความเคลื่อนไหวไงเราจะกลับมารายงานอีกครั้งสำหรับวันนี้ขอขอบคุณการรับชมนะครับสวัสดีครับ